เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาตัวแรงๆหน่อย
เอากูให้มึงเต็มจอเลยเอา
นี่ไอ้พวกคนไอ้บอกไว้ก่อนนะไอ้พวกแรงงานที่ทำงานดีๆแล้วอ่ะอย่าเสนอหน้ามานะเพราะว่าผมไม่เลือกเลยนะวันที่ 1อ่ะ
วันหนึ่งเลือกไม่ได้ดิเลือกไม่ได้
ผมไม่เลือกเลย
เราไม่มีสิทธิ์ตรวจบัตรยืนอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ผมไม่เลือกเลย บอกไว้ก่อนเลยคนที่ทำงานดีๆอยู่แล้วอยู่กับลูกกับเมียไม่ต้องเสนอหน้ามานะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าอย่าเหมารวมอย่าเหมารวมอย่าเหมารวมนะ ไม่ได้นะ
มึงพูดแบบมันด้วยพูดให้มันเหมือนมันด้วยพูดให้เหมือนมันด้วย
อย่าหมารัวอย่าหมารัวนะ อย่าหมารัวไม่หมารัวนะถ้าทางงานดีๆอยู่แล้วไม่ต้องมานะ
ฮาริแห่แห่ฮาริแห่แห่หน่อย ฮาริแห่แห่หน่อย
บอกไว้ก่อนเลย
เออฮาริแห่
เดี๋ยวจะหาว่า มาเตือ เดี๋ยวหาว่าไม่เตือนะเดี๋ยวกุ้งตอบปอไม่เตือ
ไอ้กิจ จะขึ้นเหรอ ไอ้กิจจะขึ้นเหรอ
ไม่พี่ทำเป็นจอเท่าๆกันไม่เป็นเหรอ ฮะ
ไม่เป็นนะทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วไอ้กุ้งเอ้ย
ไม่ใช่กดเข้าไปที่หน้าดิมันมาให้เลือกอยู่เลือกแค่สองสี่จอไง
ไปกับไปเรียกกัน
กดที่ มันจะมีให้เลือกสี่จออ่ะเห็นป่ะ
อ๋อยังไม่ใช่ละ
เอาทำดูว่ามันจะมันกว่านี้อย่างนี้มัน
โอ้เฮ้ย
ลองทำดูลองทำดู
มึงเล่นจอใหญ่นะดีแล้ว อ๋อสี่จอ
แล้วไอ้พวกคนไทยอะที่มาออกตัวปกป้องแรงงานต่างชาติที่มันกระทำผิดนะ
แล้วมึง
ผมจะเชียร์กระบาลให้
อ่า
ไอ้หลอมแหลมด้วยเดี๋ยวเจอได้ไอ้หลอม แหลมมาเจอผมเชียร์กระบาลแน่ไอ้หลอมแหลมอ่ะ
เฮ้ยทำไมกุ้งโหดร้ายยัง
ผมรอเวลานี้มานานแล้วรอเวลาที่มันมารวมตัวกันจะ
เฮ้ยเขาว่าเราเป็นคนใช้กำลังเลยนะเขาจะว่าเราไม่ดีนะ
ได้จับทีเดียว แล้วแต่เขา ผมยังขึ้นอยู่
เฮ้ยกุ้งกุ้ง กุ้ง กุ้ง
ว่าไงเบ้
เอ็งไปเอ็งเดินกับพี่มาหลายครั้งแล้วเอ็งรู้ไหมว่าวันนั้นอะที่พี่ไปตลาดอะพี่ไปกับพี่ดำแล้วก็พี่ดมแล้วก็พี่สามคนใช่ไหมแล้วก็เมียพี่แล้วก็เมียพี่ดำรวมทั้งหมด5
อ่า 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 อ่า
คนแม่งบอกว่าพวกพี่อะ ก่อการร้าย <laughs> เป็นผู้ก่อการร้าย
ใครไอ้นี่ต่างด้าวพูดหรือคนไทยพูด
ไอหมาหัวหมอย
ไอ้หลอมแหลมเหรอ
เออหลอมแหลมอ่ะ
โธ่หลอมแหลมเชิญยิ้ม
<laughs>
ถือโทรศัพท์เป็นการก่อการร้ายเกิน
เออ ถือโทรศัพท์นี่เป็นอาวุธนะ
ใช่เหรอ
เออคุณถือโทรศัพท์เป็นอาวุธนะ
สวยแล้ว
เออเป็นผู้ก่อการร้ายนะ เป็นผู้ก่อการร้ายนะมึงขึ้นหน้าจอเป็นคนเดียวนั่นแหละ กูทำไม่เป็น
ผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันทำเพื่ออะไรมันคิดอะไรอยู่แต่ที่แน่ๆล่าสุดคือเด็ก8 ขวบที่บ้านผมเนี่ย
เออ
เด็กผู้ชายนะ
เออ
เด็กผู้ชายนะถูกกระทำไม่ดีไม่ร้ายเสร็จบีบคอเสร็จแล้วโยนน้ำ
เออรู้ เออ ทำเสร็จแล้วด้วยนะ รู้เปล่า
ใช่
มันทำเขาเสร็จแล้วด้วยนะ
นี่เดี๋ยววันจันทร์
มันชำเราเด็ก
ผมว่ากลับมาไม่ทันเพราะว่าวันนั้นอะผมมาอยู่ที่นครนายกวันที่มันโดนจับอะแต่ว่าเดี๋ยววันจันทร์อะผมจะไปตีเยี่ยมผมตีเยี่ยมเพื่อนผม
อืม อืม
ที่เรือนจำกลางสมุทรปราการ
อืม อืม
ผมเตรียมยานอนหลับไว้ให้มันแล้ว3 หลับ
เออ
แล้วก็หนมน้า1 จุก
เออ
แล้วก็จ่ายยาสลบทุกวันวันละสลบสลบสลบ
เอออย่างนั้นนะมันถึงจะถ่ายกระจายเรา เออเอาตามนั้นเอาตามนั้น
ผมเอานะผมสัญญาว่าผมต้อง
เอาพูดถึงวันที่หนึ่งก่อนเอาวันที่หนึ่งก่อนไอ้นั่นไว้ก่อนเอาถึงวันที่หนึ่งก่อน
วันที่หนึ่งพวกเรามาร่วมกันรำลึกถึงนายขนมต้มกัน ที่สำนักงาน UN
เออ
ราชดำเนิน ใครที่รักพวกเราสนับสนุนพวกเรา
อ่า
แล้วมีเวลาว่าง
อ่า
ให้ใส่รองเท้าผ้าใบแล้วมัดให้แน่นไม่ได้มัดมาวิ่งนะ
เออ อ่า
ไม่ได้มัดมาวิ่งนะ
อ่ามัดมาหวดมัดมาหวด
ใช่จุ่มน้ำมาให้เปียกเลยเราจะหวดจนกว่ารองเท้าจะแห้ง
มัดมาหวด เออ แต่บอกไว้ด้วยนะให้พกร่มมาด้วยแดดมันร้อน
แดดร้อน
เออแดดมันร้อนพกร่มมาด้วย พกร่มกันมาด้วยนะพี่น้อง แล้วเดี๋ยววันนั้นจะมีกุ้งสปแล้วใครนะเอ็มไอเอ็มมาด้วยป่ะเอ็มมาด้วยป่ะ
เอ็มอนิว
เอ็มออนิวก็มานะใครอยากเจอตัวตึงๆนู่นสายคุณกุ้งเขามาตึงอ่ะตัวตึงก็มาเพียบ นะเดี๋ยวจะชวนไอ้กงมาด้วยไอ้กงเมืองมิน
แล้ว
แล้วก็อาจจะไปชวนโทรไปหาพี่ฉุย
ผมเชื่อว่า
เพราะว่าพี่ฉุยต่อยเสร็จพี่ฉุยต่อยเสร็จ25ไง
คนที่รักชาติน่าจะมากันเยอะมาก
อืม
คืองานเนี้ยที่มันมากันเนี่ยผมถือว่ามันมารวมตัวเพื่อจะมายึดกรุงเทพ
มันเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งกุ้งครั้งนั้นน่ะ มันทำแล้วมันชูป้าย หมิ่นสถาบัน
อืม
พวกมันน่ะทำครั้งหนึ่งแล้วชูยกเลิกมาตรา112ยกเลิกมาตรา116มันทำมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี63ทีเนี้ยมันจะมาทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันเนี้ย แต่เราไม่รู้มันจะชูป้ายหรือเปล่านะเราไม่รู้
อ่า
แต่ครั้งเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่พี่รักและเทิดทูนก็คือรักสถาบัน
อ่า
คือมันคนละเรื่องกัน แต่ครั้งเนี้ยมันพูดว่ามันจะมาลำลึก
อืม
รัฐประหารในประเทศของมันคำถามกุ้งพี่ถามเองนะ
อืม
เองลองคิดดูว่าเนี่ยคือผืนแผ่นดินไทยแล้วเองจะมาทำกิจกรรมทางการเมืองเพื่อแทรกแซงทางการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านได้หรือไม่
อืม ไม่ได้
ดังนั้น รัฐบาลกับรัฐบาลเขาเป็นกัลยาณมิตรกันเข้าใจป่ะ
ใช่
เนี่ยพวกมึงกำลังจะทำให้รัฐบาลกับรัฐบาลเขากำลังระหองระแหงกันและสี่ลูกเรือประมงชาวไทยที่ยังอยู่ฝั่งเขาจะเป็นยังไง
ใช่
ถ้าเกิดไม่ยับยั้งเรื่องนี้สี่ลูกเรือประมงชาวไทยเตรียมตัวครับไม่ได้ออกง่ายๆหรอก
ใช่
ผมไม่แม่งพยายามบอก
ทำไมมึงไม่กลับไปทำที่บ้านตัวเองวะ
มันไม่มีสิทธิ์ชุมนุมด้วยนะกุ้งนะตามรัฐธรรมนูญมาตรา3วงข้อ2วงเล็บ1ไม่มีสิทธิ์
ถูก ผมถามหน่อย ผมถามหน่อย ถ้าผมไปอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยผมไปก่อม็อบได้ไหม
ไม่ได้ เขาจับได้เขาผลักดันมันออก
แล้วประเทศไทยเขาจะยอมให้ก่อเหรอ
ฮะ
แล้วทำไมประเทศไทยเขาถึงยอมให้ก่อผมเห็นเอกสารด้วย
ก็
เอกสารการแจ้งขอความจำนงที่จะไปตั้งม็อบกันเนี่ย
บอกไม่ได้อย่าไปพูดเผยแพร่อะไรเอกสารไม่ได้แต่เราเห็นเฉยๆ
ผมก็จะไปขอเหมือนกัน จัดงานรำลึกเหมือนกัน
ขอแล้ววันนี้พี่ดำไปขอแล้ว
งานรำลึกนายขนมต้มแล้วก็รำลึกถึงชาวบ้านบางระจัน
แล้วเมื่อกี้ตำรวจก็โทรมาแล้ว
บรรพบุรุษของเรา
อุ้ยคุยกับสีกากีอีกแล้วเอ้ยคนนี้สีอ๋อ
อ๋อไม่ได้คุยแอบอ้าง
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
สุกากีโทรมาแล้วโทรมาอีกแล้วกูโทรมาหากูเลยบอกว่าไม่จัดได้ไหม
อ๋อ
บอกไม่เดี๋ยวไม่ได้
วิ่งแล้วเหรอ
ไม่ได้ นะเราไม่ได้วิ่งนะเราไม่ได้วิ่งเต้นนะเราไม่ได้วิ่งเต้นใครนะแต่เราแค่อยากจะบอกกับทุกคนว่า เฮ้ย เมื่อปี63เรามีบทเรียน นะ เรามีบทเรียนแล้วและบทเรียนนั้นเราก็ต้องเก็บนำมาใช้ดังนั้นมันก็ควรจะเจอ พลังส้นอะไรเราพลังอะไรเรา <laughs> ไม่สุภาพ
ไม่ใช่ผมปวดหลัง
อ๋อ เอาไว้เฮดคิก
<laughs>
ถ้ามันอยากจะจัดชุมนุมแนะนำเลยนะครับน้องเมงกะลาบาที่น่ารักทุกท่านไปบอกพวกคุณด้วยนะถ้าอยากจะจัดชุมนุมคุณไปได้ครับที่สถานทูตพม่าครับและก็ให้เขาเปิดประตูแล้วพวกคุณก็เข้าไปข้างในไปจัดในสถานทูตเลย เพราะว่า
เขาไม่ยอมหรอก
ก็พื้นที่ของสถานทูตพม่ามันเป็นพื้นที่ของพวกมึงไม่ใช่พื้นที่แผ่นดินไทย <laughs> มึงไปทำได้เลยหรือไม่มึงก็บอก UN นะเปิดประตูให้พวกมึงเข้าไปให้หมด อย่ามาอยู่บนผืนแผ่นดินไทยกูไม่ยอมก็แค่นั้นเองและกูจะอยู่หน้า
เออ เออ
UN เลย
สถานทูตมันไม่ยอมไม่เข้า
ฮะ
สถานทูตชาติมันเองไม่ยอมให้มันเข้าหรอ
สถานทูตชาติมันเองไม่ใช่ไม่ให้มันเข้าเขาไม่อยากให้มันเข้า
มันวุ่นวายมันเหม็นไง
เดี๋ยวมันไปบุ๋ย
น้ำท่าไม่อาบ
เคี้ยวอะไรเคี้ยวอะไร
เหม็น มากมากมาก
แล้วบุ๋ยยังไง
แล้วพูดถึงคนดีคนไม่ดีนะ
เดี๋ยวมันไปบุ๋ยมากขอบคุณมากครับพี่ลีโอ
ไม่ใช่แต่เราเตือนกันก่อนนะสำหรับพี่น้องชาวต่างชาตินะแรงงานชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานกันนะคนที่รักกันนะตั้งใจทำงานอย่าได้เสนอหน้ามานะครับผมบอกไว้แค่นี้ผมไม่อยากทำร้ายคนดีนะครับ
คนดีก็เป็นคนดีก็เป็นคนดีต่อไปเราไม่ว่านะทำงานก็อยู่ทำงานต่อไปเราก็ไม่ได้ว่านะครับต้องแยกแยะนะแต่ไอคนเนี้ย
ผมบอกไว้ก่อน ครับ
ที่มันเป็นผู้จัดเนี่ยวีระแสงทองเนี่ยวันก่อนจำได้ไหมที่มันพูดว่ามันสร้างกรุงเทพอ่ะ แรงงานพม่าเป็นคนสร้างกรุงเทพมันเป็นคนพูดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวกูจะเอาคนกรุงเทพแล้วคนประเทศไทยเนี่ยแหละ ไปถามมึงว่ามึงสร้างตรงไหน มึงสร้างตรงไหน
เดี๋ยวตอบไม่ได้ผมจะเชียร์กระบาลมัน
<laughs> มึงสร้างตรงไหน และอย่างที่สองนะ มันเรียกร้องแรงงานนะ มันเรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำของพวกมัน เรียกร้องวันละ600 700 บาท มึงเรียกร้องวันละ600 700 บาทไอ้เหี้ยคนไทยยังได้วันละ400แล้วมึงจะเอา600เฮ้ย
เออ กูจบป.6 กูได้350เองมึงจะเอา700
หัวจะปวด แหมแต่ละอย่างแต่ละเรื่องทำแต่ละเรื่อง ป๊าด น่าเบื่อ ประมาณนี้ละกุ้ง นะขอบใจมากน้องรักเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบนะ